ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เป็นเหตุการณ์หรือผิดใจอะไรกันมาก่อนหรือเปล่าแต่ว่ารถเก๋งคันนี้แซงซ้ายมาแล้วมาอยู่เลนขวาแล้วก็เบรกจื้อเหมือนอยากจะหาเรื่องหรือสั่งสอนอะไรบางอย่างนะฮะรถพี่ด่วนอีสานใต้คันนี้ก็เหมือนแบบว่าไม่อยากมีปัญหาก็เลยว่าจะตัดสินใจแซงซ้ายออกไปก็คือจะบอกว่าทางใครทางมันนะนะผมไม่อยากจะมีปัญหาตัดสินใจแซงซ้ายก็ได้นะฮะในเมื่อรถเก๋งคันนี้จะวิ่งขวาพอปรากฏว่าแซงซ้ายมาพี่รถคันนี้ก็กระพริบไฟสูงใส่หลังจากนั้นรถเก๋งคันนี้ก็ของขึ้นทันทีนะบอกว่ากูไม่ให้ไปไหนอ่ะกูอยากจะกินเท้ากับมึงนี่แหละเออมึงวิ่งขวามาคนเดียวได้ยังไงเออนี่ฮะพอยิ่งกระพริบไฟใส่ก็ยิ่งของขึ้นทีนี้รถสิบล้อก็จะวิ่งขวาไม่อยากจะไปแบบยุ่นวายอะไรมากมายนะฮะเนี่ยฮะรถเก๋งคันนี้ก็มีของมากระพริบคืนให้มาเป็นว่าให้นะฮะฉันก็มีของคุณมีของฉันก็มีของเหมือนกันนี่เธอยิงมาฉันยิงกลับนี่ฮะพอยิงเสร็จรถเก๋งคันนี้ก็รู้สึกว่าไม่เอาดีกว่านะฮะวิ่งหนีไปเหตุการณ์ลักษณะนี้อาร์มเคยเจอและอาร์มก็ไม่อยากให้เป็นเยี่ยงอย่างนะฮะคือปัจจุบันรถที่วิ่งในถนนประเทศไทยเนี่ยเลนขวาก็มีเลนกลางก็มีถ้าคุณรีบคุณก็แซงซ้ายแซงขวาว่ากันไปถ้ารถกูวิ่งขวามันผิดก็ว่ากันไปตามกฎจราจรปัจจุบันมันมีกล้องมันมีตำรวจทางหลวงเยอะแยะฉะนั้นก็ว่ากันไปตามกฎหมายดีกว่านะครับไม่ควรจะมากลั่นแกล้งหรือใช้วิธีการใช้อารมณ์ตัดสินใจบนท้องถนนอย่างนี้ไม่ควรเอาเป็นแบบอย่างนะครับ
ก็ เออ นี้